ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวอีสานบ้านนาครับ บ่าวอีสานบ้านนามาเบิ่งไอ้ศูนย์เรียนรู้ครับผมศูนย์ ไอ้เกษตรไอ้ผสมผสาน อยู่บ้านไอ้ นั่นครับผมบ้านกะเพอโลครับ บ้านกะเพอโลเป็นบ่ครับนี่ กะเพอโลอำเภอปราสาทเนาะ โอ้ตำบลตะเบ้าเนาะครับ ครับครับสวัสดีครับผมเฮ็ดหยังเนาะลุง ครับสวัสดีครับเฮ็ดหยังเนาะครับนั่นน่ะ อ๋อเอาเครื่องให้งัวบ่ครับ อันนี้เป็นสวนเกษตรผสมผสานแม่นบ่ครับนี่ศูนย์เรียนรู้แม่นบ่ครับนี่ อันนี้พื้นที่ประมาณจักไร่เนาะครับ พอดีด็อกเตอร์เพิ่นบ่อยู่ครับผมมา เพิ่นไปธุระบ่ครับเนาะ อ๋อ อันนี้ลงอีหยังแหน่ปลูกหลายอย่างบ่ครับนี่ อ๋อ พื้นที่จักไร่ครับนี่ครับ เลี้ยงครับ อันนี้ก็คอกงัวเห็นบ่ครับนี่
วัว
อ๋อ คอกงัวใหญ่เนาะครับเนาะโอ้เพื่องกันหลายอันนี้ให้งัวอันนี้งัวไปปลูกที่ไหนครับนี่
มันวัว
อ๋อครับ
เจ็ดตัวครับ
อ๋อครับผม
ควาย บอก
เดี๋ยวผมย่างเบิ่งจักหน่อยเด้อ โอ้ใหญ่ครับพื้นที่ โครงสร้างอย่างดีเลยเนาะ โอ้ ต้นหมากเตี้ยหมากหยังนี่โอ้ยงามครับพื้นที่ บ่ต่ำกว่า10ไร่เนาะครับเนาะลุง ครับผม โอ้ อันนี้ ตะไคร้ตัวนี้เนาะ โอ้ บรรยากาศครับผมพื้นที่ใหญ่แฮง งามมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ครับผมปลูกตามแนวครับผม อินทผลัมนี่ ปลูกห่างอยู่ครับผมประมาณ9 คูณ 9เลยครับนี่9 เมตรหมดแล้ว อันนี้เป็นซื้อต้นใหญ่มาปลูกแล้วครับต้นอายุ ต้นใหญ่แล้วครับต้นอายุ6-7 ปีครับ ซื้อต้นใหญ่มาปลูกครับผมซื้อมาปลูกเอาเลยครับอินทผลัมพันธุ์เนื้อ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางหน้าครับผมดกแห้งครับ พื้นที่ใหญ่แห้งครับผม ถ้าพุ่นก็เป็นไอ้นี่ บ่อปลาเป็นหม้องเฮ็ดทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวผมสิมาย่างเบิ่งไผ่ โอ้มีต้นตาลนำต้นครับนี่ บรรยากาศครับ โอ้ครับบรรยากาศดีแฮงครับผม เบิ่งเป็นแนวทางครับผม เรียนรู้ครับผม ศึกษาตัวอย่างครับ อันนี้ก็เป็นไอ้ ปลูกผักในไอ้กระถาง ไอ้ ย่างครับผมนี่ มีเบี้ยเป็นพวกเบี้ยคะน้าผักบุ้ง อันนี้น่าจะเป็นคะน้าครับผมนี่ คะน้า ปลูกแล้วก็เอาไว้ลงแป้งนะครับนี่ ผมก็เฮ็ดคือทางนี้ผักซีจีน ใส่ระบบแบบน้ำหยดตัวนี้ ผมไอ้ท่อดำพีเอครับนี่ผักกาดขาว โอ้ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาครับผมบ่อปลาหลายบ่อแห่งครับ อันนี้ก็เป็น ผักกาดเขียวผักกาดขาวก็มี อันนี้ผักกาดเขียว มะพร้าวน้ำหอม อันนี้อีหยังเนาะนี่ อันนี้กระช่างปลาตัวนี้ ไปย่างเบิ่งจักหน่อย ย่างชมก่อน ระบบน้ำตัวนี้ระบบน้ำใส่ระบบแบบ สูบขึ้นมาจากบ่อเลยครับผมนี่ ผมระบบน้ำ อันนี้ก็เป็นกาไอ้ ตัวนี้ เอาไว้ดำนะครับนี่ แป้งกาแป้ง โอ้พื้นที่ใหญ่แฮงครับ ไม่ต่ำกว่า10ไร่ครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ใหม่ตัวนี้พันธุ์ไอ้ พันธุ์บักนาวพันธุ์อะไรเว้ย นี่ก็ต้นไม้พะยุงครับผมโอ้ไม้พะยุงงามครับ โอ้นี่ครับ เป็นงัว ขานี่ก็เป็นหล่องตัวนี้ อินทผลัมที่ปลูก อันนี้ครับโบผมลองน้ำหลายแห่ง อินทผลัมนี่ก็จะปลูกอ้อมนี่นะครับนี่อินทผลัม ครับผมสวัสดีครับผม ครับมายางเบิ่งสวนครับผมสวนเกษตรผสมผสานครับ อันนี้เป็นบ่อยังครับนี่ลุง อันนี้บ่อกบบ่ครับนี่
อันนี้บ่ออนุบาลปลา
ป้ายังครับ
พวกปลานิลอะไรนี่แหละ
อ๋อลูกมันบ่ครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้มาเบิ่งงัวบ่ครับนี่
ผมนะ
ครับ
ครับ
ดูแลสวนนะครับเนาะ
ดูแลสวน
สวนนี่จักไรเนาะลุงสวนนี่บ่แม่นบ่ต่ำกว่า10ไร่หรอกครับ
โอ้ถ้านับไปจากไอ้ที่เห็น รั้วขาวๆนี่ก็29ไร่ครับ
เฉพาะนั้นบ่ แต่แม่นว่าเฉพาะบริเวณเฮ็ดนี่นะครับประมาณ10กว่าเนาะ
ครับ
บริเวณที่เฮ็ดเกษตรนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้
แล้วก็ฝั่งนู้นอีก
มาพาผมย่างเบิ่งจักหน่อย
นี่เจ้าของเขาอยู่นู่นเองครับผม
นี่ครับนี่มา เพิ่นไปมาแล้วครับ
ฮะ
เพิ่นบ่อยู่ครับดอกเตอร์บ่อยู่
ไม่น้องสาวเขาอยู่
อ๋อเพิ่นเอาข้าวให้หมาครับ
ครับครับ
เพิ่นว่าย่างเบิ่งได้เลยครับผมก็เลยย่างเบิ่งก่อนอันนี้อินทผลัมตัวนี้
ครับ
พันธุ์เนื้อเนาะครับเนาะ
พัน
โอ้
ผมก็ไม่รู้ว่าพันอะไร
พันธุ์เนื้อแล้วผมโอ้ยต้นใหญ่เนาะโอ้ดอกคักครับดอกคักเลย โอ้ดอกคักเนาะ ปลูกหลายต้นอยู่ตัวนี้ครับ
ครับ
โอ้ไอ้นี่อีหยังนี่ไอ้นี่ต้นหยังครับนี่
ว่าไอ้
ต้นไอ้แก้วหยัง ต้นหยังครับ
ต้นอันนี้ต้นขจรพวกไอ้ที่เลื้อยที่ต้นขจรพวกไอ้ตัวนี้ก็คือผักน้ำ
อ๋อผักน้ำบ่
ครับ
ผักน้ำปลูกให้มันขึ้นนี่บ่ครับ
ครับ
อ๋อ อินทผลัมท่านอุ้ยอินทผลัมงามเนาะครับเนาะ
ไม่เห็นรถเข้ามาเลย
ผมขี่มอเตอร์ไซค์จอดไปหัน
อ๋อ
ข้างในมองน้องสาวเพิ่นนั่นแหละ
ครับครับ
นี่เอาอินทผลัมหม้องนี้มาจักหน่อย อินทผลัมเพิ่นงามคักเนาะโอ้ อินท
เดิน ดูได้เลยครับ
บักพริกงามเนาะครับเนาะโอ้ บักพริกนี่ดกคักเลย
นี่มาจากไหนแถวไหนนี่
มาจากเมืองครับ
อ๋อครับ
โอ้อินทผลัมงามครับผม โอ้ย อินทผลัมจังเลยก่อน โอ้ อินทผลัมครับงามคักเลยครับโอ้ นี่ อินทผลัมครับ นั่นต้นผักน้ำ โอ้ จะพาลัมงามครับผมโอ้ ซื้อตัวใหญ่มาปลูก มาอนุบาลอีกจังหน่อย เพิ่นว่า โอ้โห อันนี้บักถั่วผู้ ถั่วผู้งามมากเลยครับโอ้ย อันนี้ไผ่ ยังเนาะไผ่ตรงมั้ง โอ้ อินทผลัมไหมครับดกคักโอ้ยเป็นปุ่มอยู่ อันนี้ก็ไผ่ ของนอตัวนี้ กำลังออกดอกแล้วครับแตกนอ โอ้ เฮ้ย ตกใจเลย นี่ครับผมอินทผลัม อู้ หน่วยจะได้หน่วยครับโอ้ยหน่วยไหม ราคาแพงนะครับกิโลละ200-300คนละนี่ครับนี่โอ้ยงามครับ ก็ภาพหนึ่งจังหน่อยก่อน หน่วยก็เป็นหน่วยแล้วโอ้ยได้เบิ่งไกลมัน โอ้ หน่วยกระโดดกันเลยครับต้องใส่เสือกมัดไว้ถ้าว่าสั้นครับ หักครับโอ้ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาอีก ตะไคร้ปลูกตามเนี่ยครับผม อันนี้ก็ปุ๋ยขี้งัวก็ไว้ใส่ต้นไม้ ใส่ต้นไม้ไผ่ นี่ครับเบิ่งต้นนี้ดกคักเลยอุ้ย ถั่วปุ๋ยขึ้นใน เบิ่งแป้งหน้าจักหน่อยก่อน แป้งหน้าเขาครับผมโอ้ยเปียกหมดเลยครับ ยางตกหลุมโอ้ย นี่ครับผมปลูกอินทผลัมอ้อมเลย อันนี้ก็หน้าเขาครับผมเลี้ยงปลาใน เลี้ยงปลากินเนื้อโอ้ปลากินพืช เลี้ยงปลาในไอ้หน้าเขา ตั้งแต่ลองมาอย่างดีเลยครับผม นี่ครับผมนี่ เห็ดเป็นสามล็อกเห็ดจังซี่ แล้วก็ปล่อยปลาปล่อยหยังครับผม พื้นที่มื้อนี้ก็ประมาณนึงประมาณไร่นี่แหละครับผม ประมาณไร่หนึ่งนี่ครับนี่แป้งหน้าไปแป้งนี่ นี่ครับผมทางเขา มันเป็นปลาเป็นหยัง งามครับ เป็นไงเนาะครับงามเนาะ <laughs> ไปทางไหนเนาะครับนั่นน่ะ อ๋อดำหน้าบ่ได้ว่านติ วานเอาคือกันบ่ อันนี้ เพิ่นวานเอาตัวนี้เนาะครับเนาะ เขางามคักเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นสามล็อกเลย ครับ สวนเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมจะเบิ่งทางเขา บรรยากาศทางเขาผมทางเขามา นี่ครับผม บรรยากาศทางเขาสวนไอ้เกษตรผสมผสาน อินทผลัม นะครับ ทางเขา ได้เบิ่งไกลๆก่อน เบิ่งเอาวิวสวยๆก่อน ครับผมนี่ตามแนวนี้ นี่ครับฟิวชั่นฟาร์ม ฟิวชั่นฟาร์มเกษตรกรน้ำดี ผู้ประกอบการชาวนา สนใจก็มาเรียนรู้เลยครับมาศึกษางานเลยครับผม เจ้าของเพิ่น ที่แนะนำครับผมบ่ย่างชมได้เลยว่าซั่น ก็ย่างชมครับ มาเบิ่งสวนอินทผลัมแล้วดกคัก เดี๋ยวเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับนี่ ไอ้ต้นนี้เบิ่งบ่ได้ดอกในถุง ใส่ถุงห่องอย่างดีตัวนี้ เบิ่งถุงที่เพิ่นเปิดไว้ดีกว่า นี่ครับต้นใดหน่วยดกกระดกอุ้ยดกคักเลย ต้นใดบ่มีหน่วยก็บ่มี นี่ครับผม อินทผลัมพันธุ์เนื้อ ดกคักโอ้